โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
บอกว่าเราอ่ะมีการซื้อเด็กเอ็นซึ่งเราไม่มีเราไม่ได้จัดเด็กเอ็นนี่
เดี๋ยวพี่ไปคุยเอง คนนี้ละ
ไปให้แกหน่อย
ไม่มีมันแบบแค่ทำขำๆอันนั้นไม่ใช่ของเราด้วย ของแก๊งเซอร์เขาทำของเขาเองไม่ได้รับเงิน
สูตรดำอ่ะ นี่นี่นี่สภาคะ
ครับ
คุยคุยตรงไหนคะ
คือทีเนี้ยครับใน เอ่อเดี๋ยวเรามาคุยด้านข้างดีกว่าเนาะมาครับ
คนคนที่ไม่เกี่ยวเขาเข้าไปข้างในได้ไหมคะหรือไม่ก็ยืนตรงอื่นได้ไหม ที่ไม่ใช่
ข้างในมันร้อนอะเพื่อน
เพื่อนเพื่อนออกมาข้างนอกก่อนปิดกิจการก่อน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตำรวจ
ให้เปิดไปก่อนให้เปิดไปก่อนไม่เป็นไรหรอก
พี่ปิ่นร้องเพลงไปก่อน
เขาไม่ให้เราจัดเปล่า
ปิ่นร้องไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่จินมาก่อนได้ไหมขอ
นั่นเปิดเปิดเพลงเฉยๆก็ได้เปิดเพลงเฉย
เพื่อนไปนี้ก่อนก็ได้นะไปแบบว่า
คนไหนเจ้าของครับ คนไหนเป็นคนที่จะเปิดครับ
ๆพวกเรามาตรงนี้มาตรงนี้
แจ้ง
เอาอุ้มปิ่นหน่อยดิปิ่นเดินไม่ได้ อุ้มหน่อย
น้องเฟ
พร้อมไหมครับ ตรงนี้
แต่สักครู่นะคะ
ได้
น้องยูน้องยูมาแล้วยังนะคะ
ได้
ตรงนี้
เอามาตรงนี้แหละตรงไอ จี ที บี เขียวอ่ะสภายืนอยู่อะ
มาฝั่งซ้ายออกจากผับมาแล้วมาฝั่งซ้าย
จี ที บี เขียวอ่ะ
ทำข่าวเลยค่ะพี่เจนทำข่าวเลยค่ะ
โอเคค่ะ เจนกำลังทำค่ะ ถอดถอดรองเท้าอีกทีค่ะ ทางฝั่งคุณสภายังยังบักอยู่ค่ะ
พี่ขอคนมาอุ้มปิ่นหน่อยคนนึงได้ไหม
โอเค คุณสภาผู้หญิงหายแล้วค่ะ เหลือของคุณผู้ชายสองท่านค่ะ
ให้มาอุ้มปิ่นจะตอมอแล้วนะเพราะหนูเดินไม่ได้
คือที่
ใครว่างไปอุ้มปิ่นหน่อยไปสักคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไปอุ้มน้อง
อ่ะมานะครับผมขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะ ทีเนี้ยครับ เจ้าของผับเนาะเจ้าของผับของค่ายที่ทางประเทศได้ดีลกันไว้นะครับ มาแจ้งทางสภาว่ามีการเปิดเปิดผับเถื่อน ซึ่งทีเนี้ยครับ มันเป็นการที่เจ้าของผับอะครับ ไม่โอเค
เฮ้ยเขาเขาไอ้นี่ตรวจบัตรไว้
ซึ่งทีเนี้ยครับ ซึ่งผับอยู่ภายใต้สภาเขาเลยให้ทางสภามาดูครับ อืม ว่าทำไมมีการเปิดผับเถื่อนทั้งทั้งที่วันนี้ไม่ใช่วันเปิดผับของประเทศนะครับ อืม เราคนหนึ่งไปตามเจ้าของผับให้ผมหน่อยได้ไหม
ประมาณว่ามันมีเจ้าของผับ
ให้เจ้าของ
ก็คือผับมีเจ้าของแล้วเรามาเปิด มันก็เลยเป็นผับเถื่อน
เกลมัวอยู่ไหนวะ
นี่ไงหนูอยู่นี่
อ๋อ
แล้วเจ้าของผับคือใครอ่ะ
นู่นแล้วน่ะที่ยกมืออ่ะ
เจ้าของผับ
เจ้าของผับไหนลองอธิบายดูครับ อธิบายให้เขาได้เลย
ก็ในกรณีที่จะเปิดผับในพื้นที่ของค่าย เอส เอ็น Non-Stop นะคะ ของเราขึ้นตรงกับทางสภาครับ อาจจะต้องแจ้งกับทางสภาหรือทะเบียนราษฎร์ไว้อะครับ ว่าคุณจะเปิดเนาะแน่นอนว่าถ้าหากเปิดในการร้องเพลงเฉยๆ ไม่ติดครับ แต่เมื่อกี้เข้าไปสอบถามมีการขาย ขายในส่วนของเด็กเอ็น
ไม่ไม่มีนะคะ
เด็กเอ็นผู้ชายครับ ค่าตัวสิบนาทีหนึ่งแสนคืออะไร
ถ้าขายอ่าของเด็กเอ็นผู้ชายก็ต้องไปถามคนที่เป็นผู้ชายครับเพราะตัวนี้มีหน้าที่แค่ร้องเพลงกันเฉยๆอะครับ
เราโดนดีลมาแค่ร้องเพลงถูกไหมครับ
เอ่อหมายถึงเบบี้บีค่ะ เป็นเป็นแก๊งหญิงล้วนที่วันนี้ค่ะ ตั้งใจจะจะเปิดแค่ผับเพื่อร้องเพลงเฉยๆอะค่ะ ไม่ไม่ได้มีบริการเสริมอื่นๆนะคะถ้าเป็นเด็กเอ็นผู้ชายเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า
นนนนครับพี่แก๊งแก๊งสีดำครับ
เป็นเป็นหญิงล้วนเลยค่ะ
แก๊งสีดำเขามาเป็นเด็กเอ็นครับพี่
เราไม่รู้จักกันเหรอคะ
อันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะ ไม่ได้อยู่ในเราไม่ได้ดีลเขาไว้แล้วก็ไม่ได้มีกิจกรรมนี้ที่เราจะจัดขึ้นในวันนี้แน่นอน
ค่ะไม่ได้มีการแจ้งการลงคู่ซื้อสัญญาหรืออะไรคนถือสิทธิ์ไว้อะไรไม่มีสักอย่างเลยนะคะ หนูอ่านมาแล้วค่ะไม่มีเลย
นะครับ ซึ่งทีเนี้ยครับมันจะเป็นปกติเนาะต้องพูดก่อนว่าปกตินะครับ ทางผับได้มีการดีลกับหัวหน้าฝ่ายสภาแล้วเนาะว่าจะมีการเปิดทุกวันที่เอ่อทุกวันศุกร์นะครับ ซึ่งทีนี้ทีเนี้ยครับ คนที่มารายงานหรือคนที่มาบอกทางทางทะเบียนราษฎร์อะค่ะ จะเป็นทางเจ้าของผับเอง ทางสภาเลยได้ต้องมาลงพื้นที่เนาะต้องพูดตรงๆว่า เลยต้องมาลงครับว่าสิ่งที่เขาแจ้งมาคือเรื่องจริงไหม
อืมพอดีพวกหนูน่าจะไม่ทราบอะค่ะ เพราะว่าในกฎทะเบียนราษฎร์ไม่ได้มีการแจ้งชื่อของผู้ถือสิทธิ์หรือว่าอะไรอย่างนี้ไว้เลยอะค่ะ คือมันไม่มีเลยอะค่ะ จากเท่าที่หนูอ่านอะมีแค่กฎการใช้บริการผับแค่นี้ค่ะ ไม่ได้มีชื่อเจ้าของผับหรือชื่อค่ายหรือว่าชื่ออะไรใด ๆ เลยค่ะ
อืมครับ ซึ่งทีเนี้ยครับ ทางผู้หญิงไม่มีการทำเป็นอันนี้เด็กเอ็นถูกไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
แน่นอนค่ะ
ซึ่งทีนี้จะกลายเป็นเด็กเอ็นชายใช่ไหมครับ
หนูว่าพี่เขาน่าจะแบบว่าขำๆไม่ได้ทำจริงจังอะครับ
พวกหนู
เขามาจอยๆกัน
เฉยๆอะค่ะ
แม่พี่ลองถามเขาดูก็ได้ ว่าเมื่อกี้เขาได้เอ็นเปล่า
มาถามพวกผมก็ได้ครับผมเป็นผู้ชายครับ
พวกผมเปิดเพลงนะครับ
ผมเปิดเพลงแล้วก็ผมก็เต้นกันครับ
เราได้มีการให้เช่าเป็นเด็กเอ็นไหมครับ
ไม่ได้เป็นเด็กเอ็นครับ
ไม่ได้เป็นเด็กเอ็นครับมันคือการ entertain เฉยๆครับไม่เขา
ใช่ มันเปิดเพลงแล้ว
สนุกเฉยๆเพราะผมเปิดเพลงครับ
แต่เมื่อกี้ถามไปคือห้านาทีไอ้สิบนาทีหนึ่งแสน
ก็
ค่าบริการทำได้ทุกอย่าง
ก็ทำได้ทุกอย่างของผมก็คือเปิดเพลงให้ฟังไงครับแล้วก็เต้น
ใช่ครับแล้วก็เต้นครับ
ใช่ครับ
มีค่าบริการด้วยอะนะคะ
ผมไม่ได้บอกว่าค่าบริการนะครับ
เอาจริงๆมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่นี่ไม่มีเจ้าของด้วยอ่ะเอาจริง
เออเขาเสน่หาอย่างนี้หรือเปล่าครับ
มีใครบอกเลยว่าว่าค่าบริการพวกผมไม่ได้พูดนะครับ
พวกผมไม่ได้
มีไหมครับว่า
ทางทะเบียนราษฎร์
ค่าบริการ
ส่งหลักฐานที่ใครได้บ้าง
เอ่อที่เนี่ยครับ
เดี๋ยวนะพี่พี่อยากเช็คกับเขาว่ามันแค่ผับตรงนี้
อย่างนี้
ผมไม่ได้เอ็นด้วยนะครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บ
ผมเปิดเพลงด้วยครับมีหลักฐานเหมือนกันครับ
แป๊บ
มีหลักฐานเหมือนกันครับ
แป๊บนะครับ
แต่ว่าถ้าผับริมเลก็
อ่า
ผับริมเลได้
ประชาชนที่เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ผมขอ
ไม่เอางี้
หนึ่งคนครับ
นะเพื่อนเราอยู่สู้สุดนะเพราะว่าในไม่ได้เขียนเลย
ที่อยู่น่าจะ สักพักขอมากกว่าสิบนาที
ไม่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้กูเป็นคนพูดเอง
มีใคร
คนนั้นเขาก็มีแฟนแล้ว
ดำมายืนเป็นเด็กเอ็นไง
ใช่เราเหมือนเราเป็นลูกค้าเหมือนกัน
สิบนาทีแสนนึงก็พูดเล่นนะไม่รู้
ไม่ประเด็นคือตัวเองอยากให้คนอื่น
ไม่มีลายลักษณ์อักษรเลยว่าห้ามใช้
อยากให้เขาเอ็นแบบที่ตัวเอง
จะบ้าเหรอ
ไม่แต่แต่ที่ยูพูดว่าในในกฎสภาของผับอ่ะมันไม่มีไม่มีที่เขาเขียนไว้แต่เขาไม่ตอบข้อนี้อยู่นะแสดงว่า
กูไม่ยอมนะกูไม่ยอมจริงนะ
ไม่ใช่เหมือนเขาปัดข้อนี้เลยอ่ะ
เออใช่มันไม่มีกฎอ่ะมันไม่
ก็สอบถามแล้วใครเป็นเจ้าของผับ
เราเว้ยเพราะเราก็ไม่ได้รู้ใช่ไหมล่ะทุกคนก็ไม่ได้รู้
โอเพนน้องป้ายชื่อโอเพน
ตอนนี้ทุกคนใจใจเย็นๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอเขาฟังเขาก่อนเนาะโอเคไหม
ข้างบน ของผับชื่อโอเพนป้ายอยู่ข้างบนอ่ะ
ยูนิคอร์นเปล่า
ใช่เหรอ
อืมสักครู่นะครับ
ผมว่ามันก็เป็นสีสันประเทศหรือเปล่าครับ แล้วก็มาทำให้เป็นเรื่องอย่างนี้มัน ไม่ดูแปลกๆไหมนะครับ
ได้ครับแต่จริงๆอาจจะต้องแจ้งทะเบียนราษฎร์ไงเพราะว่าทุกครั้งที่เราเปิดขับอะค่ะเรามีการเสียค่าบริการให้กับทางทะเบียนราษฎร์
อ่างั้นผมขอถามว่าใครเป็นเจ้าของผับครับ
ผมครับ
แล้วมีแล้วมีชื่อคุณในในทะเบียนราษฎร์เหมือนที่เขาเหมือนที่เบบี้บีบอกหรือเปล่าครับ
ไม่ได้รู้เลยว่ามีเจ้าของ
มีคนเปลี่ยนกฎหรือเปล่าคะคุณสภาคะ
สักครู่ครับเขากำลังคุยกันอยู่
ก็ถ้ามันไม่มีในชีตสภาก็ก็ตามนั้นนะครับ มันไม่ได้มีชื่อคุณด้วย
กฎผับน่าจะ
มันก็สีสัน
น่าจะมีนานแล้วนะจริงๆอ่ะ
แป๊บแป๊บนึงนะคะอ่าอ่าคุณพี่คะอันนี้คือเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมคะที่คุณพี่ถือคองเล็กเอาสิทธิ์ไว้อะค่ะ
ใช่ค่ะเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะไม่ใช่ทุกผับครับ
เดี๋ยวทุกผับ
คืออย่างนี้พี่มันแค่เขาบอกว่าแค่ตรงนี้
ทุกผับเลย ใช่ไหมคะ
แต่เขา
แต่ว่า
บอกว่า
เขาบอกให้หนูไปอ่าน
ไม่ใช่หรอแล้ววันอื่นก็คือใช้ไม่ได้เลยเหรอ
เขาบอกให้หนูไปอ่านกฎแต่หนูไปอ่านมาแล้วก็ไม่มีลายลักษณ์อักษรหรือไม่มีอะไรเลยที่บ่งบอกว่าตรงนี้มีลิขสิทธิ์แล้วไม่มีเลย
อุ้ย
อืม
โอ้ย
มันก็ไม่ได้มีชื่อพี่หรือเปล่าครับ แล้วพี่มาจะบอกว่าพี่เป็นเจ้าของผับมันก็แอบอ้างหรือเปล่า
อุ้ย
คือ
ซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ยซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่ะประเด็นคือ พี่บอกว่าพี่อยากได้เด็กเอ็นเด็กพี่อะมาเดินขอ บอกว่าอยากได้เด็กเอ็นเองแล้วก็จ่ายตังค์เอง ผมไปบังคับตอนไหนครับ ส่งหลักฐานดูเลยก็ได้ครับ ถ้าอยากได้ แล้วก็พี่ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของผับด้วย แล้ว ทุกคนเขาก็มามาสนุกแต่พี่มาเป็นอย่างนี้คือ พี่ไม่ได้ตามใจที่พี่อยากได้หรือเปล่า พี่เลยเป็น
เราไม่ได้เอ็นอะไรด้วยครับเพราะผม
ใช่ครับ
เนี่ย
ผมเปิดลำโพงให้ฟัง
ผมก็ไม่ได้ขอ
นะแล้วก็เต้น
ขอเขานะ
ใช่
ใช่ครับ หนูก็เห็นว่าแค่เปิดเพลงแล้วก็
ใช่
เขาก็ให้มาเองนะ
ใช่เนี่ยพวกผมแค่เนี่ยเอ้ย
สักครู่นะเจ๊
ร้อยสิบสอง
หนูคุยสภา
แดนแดนเนี่ยเอ้ยร้อยเก้าเพื่อนพิตา
ถ้าพี่ไม่เข้ามาขอซื้อมันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอก
ใช่ครับ
พวกผมยืนอยู่เฉยๆนะ
ไม่ได้เชิงขอซื้อครับ แค่ถามว่ามีบริการเด็กเอ็นหรือเปล่า
อ่ะแล้วพี่จ่ายไหมครับ
ไม่มีครับ
ยังไม่ได้จ่ายเลยครับ
เอ้า
ไม่มีเด็กเอ็นไม่มีอะไรครับ
ยังไม่ได้จ่ายค่าบริการตรงนี้เลย แค่ถามว่ามีการขายขายในส่วนของ
อ้าวไม่ครับก็ตอนแรกคุณบอกว่า
เด็กเอ็นหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มี
มีคนไปจ่ายแล้วคุณไปฟ้องร้องไปบอกคุณ
ยังไม่ได้จ่ายครับยังไม่ได้บอกว่าจ่ายเลยครับ
คืออะไร อ้าวเมื่อกี้คุณบอกครับตอนแรกที่ผมเดินมา
ผมบอกว่ามันมีการเก็บค่าบริการ
อ่ะก็นั่นไงก็คุณรู้นี่ ก็แสดงว่าคุณก็ต้องรู้จากคนที่จ้างพวกผมดิ
เออแล้วพวกผมแล้วพวกผมเรียกตังค์คุณหรือยังครับ
อ่ะผมเรียกตังค์ยังผมแค่บอกจำนวนไปคุณโอนเองนะครับ
ยังครับยังครับ แล้วเออแล้วยังไม่ได้โอนเลยครับ ยังครับ ใครจ้าง
ไม่ผมหมายถึงคนที่มาจ้างพวกผมอะที่คุณจะมาเอาเรื่องพวกผมเนี่ย
พวกคุณเหรอครับ ยังนะครับ
แล้วผมไปบังคับเขายัง
ผมยังไม่ได้บอกว่าพวกคุณบังคับเขาเลยครับ คือ ผมแค่บอกว่าในกรณีที่พวกคุณเปิดผับทำไมไม่แจ้งทะเบียนราษฎร์
อ่ะประเด็นเลย
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของ
มันไม่ได้มีชื่อคุณเป็นเจ้าของผับที่เขาเขียน
ถูกแล้วเราจะไปแจ้งใครอะเราจะไปรู้ไหมว่ามีเจ้าของ
ที่คุณเขาไป เลยถูกไหมครับ
อ่ะ
คุณจะมาออกหน้าแทนผับไม่ได้
ใช่ครับ
คือต้องมีเขียนใช่ไหมคะ
อ้าวก็คุณบอกให้ผมไปอ่านกฎแล้วมันไม่ได้มีชื่อคุณคุณบอกเป็นเจ้าของผับนี้ผมจะไปเชื่อคุณได้ไงครับว่ามันไม่มันไม่ได้มีชื่อคุณเป็นลายลักษณ์อักษรนี่
เขา
ผมก็บอกได้ถูกป่ะเพราะผมเจ้าของผับอะ
อ่ะถ้าผมบอกเป็นเจ้าของผับผมก็บอกว่าเป็นได้เลยครับ
เขาชื่อพี่โอเพนป่ะครับเขาชื่อพี่โอเพนนะเพื่อน
พี่สาวครับ
ก็เหมือนจดทะเบียน
เออ
เปิดผับอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีชื่อด้วยครับ
ฟังไฮอ่ะไฮว่าไงน้อง
ผับพี่ได้มาไงอะพี่ซื้อมาหรือพี่ทำไง
เราขึ้นตรงกับทางเบลาดครับ แล้วก็มีการส่งในส่วนของสวยครับเอสเอ็นก็จะมาเปิดทุกวันพฤหัสครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เราจ่ายทุกครั้งครั้งละสามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ครับ
แล้ววันอื่นคือคนอื่นไม่สามารถใช้ได้เลยเหรอคะ
ใช้ได้ครับแต่คุณต้องไปแจ้งที่ทะเบียนราษฎร์หรือเปล่า
แต่เราไม่ได้รู้นี่คะว่ามีเจ้าของผับด้วยอะค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนะคะ การผับร้านเพลงเนี่ยไอเรื่องผับเพลงเนี่ยมันก็มีที่อื่นในการใช้งานเนาะ
เออ
แปลว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ความผิดใครอะคะเพราะว่าเนื่องจากมันไม่มีเขียนลายลักษณ์อักษร
เดี๋ยวรอทะเบียนราษฎร์ตัดสินนะคะ
อ่า เดี๋ยวผม
ไม่แต่คำพูดของคุณพี่หัวเขียวเมื่อกี้ค่ะ
ขอ
คือแปลว่าตรงนี้คนอื่นห้ามใช้หรือเปล่าคะตามคำพูดเนาะถูกไหมเพราะว่าบอกว่าถ้าจะไปร้องเพลงก็ให้ไปร้องตรงผับอื่น ถ้าแปลตามความหมายของคำพูดของคุณพี่คุณพี่เมื่อกี้นะคะ ใช่ไหม
ไม่มีกฎข้อไหนเลยค่ะ ว่าต้องแจ้งทะเบียนราษฎร์ทุกครั้งที่จะเปิดทำการเปิดผับไม่มีข้อไหนเลยค่ะ
อ่า งั้นเดี๋ยวผมขอ ขอยืมตัวเจ้าของผับสักครู่นะครับ
ไปด้วยนะคะ
เรียกว่าเจ้าของเลยครับเรียกว่าคนเช่าดีกว่าครับเจ้าของไหมผมพูดไม่เห็นรู้เลย
เพื่อนปะเพื่อนผมเซ็งมาเรายืนยืนนี่เดี๋ยว
ก็จริง
โอ้ยบ้างจัดเลยบ้างจัดเลยว่ะโอ้อยากเป็นเจ้าของผับแต่ไม่ไม่จ่ายไม่มีชื่ออะไรอย่างงอ่ะ
บ้างค่ะขายเท่าไหร่คะก็เป็นแค่
งงจัดเลยเป็นเจ้าของผับเฉยเลยบ้าเปล่าวะ
อย่างนี้หรอ
ผับเปิดได้แค่วันศุกร์
มาถามหน้าผับบีก็บอกว่าไม่มีขายบริการ
เกณฑ์เกณฑ์แจ้ง
ไม่ไม่ไม่
ตลอด
คือคือน้องตัวเองไม่ได้อย่างที่ต้องการมันเลยมาเป็นบ้าอะไรอย่างงี้เนี่ยเป็นบ้าปะเนี่ย
บอกเอ็นพวกมึงเอ็นยังไงวะน้อง
เออ
ยังไม่ได้ทำเลย
เออเปิดเพลงให้ฟัง
เต้นนะแค่เต้น
เอางี้นะแม่งมือมันอะกด
เต้นอย่างเงี้ย
กดโอนตังค์ให้เพื่อนผมเองครับ มันมันอะหิวเองครับ
เนี่ย
ระเบิดผับได้ปะ
เออคือคือหิวจัด
มันมีผัว
หิวจัดอะหิวแล้วไม่ได้อะมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับเหมือนพวกหิวโซอะ
คือได้ยินเสียง
ไอ้เหี้ยพอกูเต้นให้ดูไม่ชอบเว้ย
เออแม่งจะหลุดจัดแม่งต้องการอะไรบ้าๆ
ไปชวนชื่อโชว์เขาอะน้องเขาเลย
สั่นเลยเหรอครับ
หงุดหงิดไง
เล่นตลกให้ดูแต่ไม่อยากได้เด็กเอ็น
เออพวกกูเป็นตลกอยู่แล้วใช่ปะ
ตัวเองแม่งก็มีแฟนนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
เออ
ไอ้ก็บอก
กูเป็นตลกนะเว้ย
เออไม่ก็ไม่พี่บอกด้วยว่าว่าพวกเองชื่ออะไรบอกหมอนเทมโหน่งถูกปะล่ะ
เออ
เออ
แม่งแม่งโอนเองก็จะหลุดกับมันเนี่ย
ผัวก็มีแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
แยกแยกแยกออกมาเลยดีกว่า
เฟเฟเฟ
ไหวเปล่าวะ
มีผลไม่มีผลครับ
คนที่เขา
คืออะไรเนี่ย
รวมแล้วเข้าไปด้วย
คนตรงที่ว่าเขาไล่ให้ไปอ่านกฎแต่มันไม่มีในกฎนะ
คนที่เขามาซื้อเหมือนมาล่อซื้อเหมือนมาจากอีเจ๊คน
ใช่ใช่
มาล่อ
เป็น feel เขากลัวเสียผลประโยชน์อะ
เอาอย่างมีหลักฐาน
เราก็ว่าอยู่ว่าปกติมันไม่เคยแบบ
ดูแลแฟนหน่อย
แล้ววัน
มันไม่เคยมีใครมาขอซื้อ
บ่อยเหลือเกินอะ
มาแบบขอซื้อ
ก็คือเขาเหมือนมีหน้า
แฟนเลี้ยว
มาขอซื้อเพื่อเอาผิดเรา
โอ้ยสงสัยดูแลไม่ดีพอมั่งนั่น
ไม่หล่อครับไม่หล่อหรอกครับแต่แต่เมียมึงรู้จักอ่ะ
เออ
โอ้มันเปิดวงตะโกนคุยกันเลยเหรอ
กูดีเลยแหละ
มึงรู้จักอ่ะ
อันนี้คือแบบเหมือนล่อเหมือนตำรวจล่อซื้อยาปะ
ใช่ใช่รอ
เราเราก็ไม่ได้ให้บริการเด็กเอ็นมันเกี่ยวแล้วกัน
วันนี้มันได้มาห้าแสนนะเดี๋ยวเกณฑ์โอนไว้ให้ที่ใครอ่ะ
เราไม่เห็นตั้งแต่เขาไม่มีชื่อตัวเองเป็นเจ้าของ
แต่เกณฑ์กับมิยาบิก็พูดอยู่นี่ทางเข้าผับว่าไม่มีการซื้อขาย
หนูบอกว่าไม่มีนะคะอย่างเงี้ยไม่มีหนูบอกตลอด
จริงๆมันมีผู้ชาย
บอกว่าพูดคุยเล่น
ซื้อพี่ด้วยนะว่าแบบเออมีแบบมีเด็กเอ็นไหมพี่ว่าไม่มีค่ะไม่มี
หนูบอกว่าไม่มี
ก็คือเขาก็พยายามจะเหมือนแบบให้เราผิด
เบอร์รถใส่ผับแม่งเลย
จะให้มีให้ได้
ไม่
คือตอนนี้สรุปแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บผับนี่คือที่นี่ที่เดียวหรือทุกที่นะเพราะว่าเมื่อกี้เขา
ที่เดียว
เขาพูดว่าทุกที่
เดียว
ที่นี่ที่เดียว
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าจะไปร้องเพลงเนี่ยให้ไปร้องเพลงผับอื่นก็มีนะคะเขาบอก
ไม่ใช่เขาตอนแรกเลยอ่ะเขาพูดมาว่าถ้าแค่ร้องเพลงอ่ะไม่ติดค่ะไม่ติดแต่ว่ามันมีเด็กเอ็นเขาพูดอย่างนี้แล้วอยู่หลังๆมาบอกไล่กูไปร้องเพลงที่อื่น
ใช่ตอนแรกคือถ้าจะร้องเพลง
เริ่มทำอะไรไม่ได้เลย
พี่พี่คือพี่เลยติดคำพูดแค่ตรงนั้นไงแค่อย่างเดียว
อยู่ไหนอะ
แล้วคือเขาบอกว่าเปิดทุกวันพฤหัสแล้ววันอื่นวันอื่นคนอื่นไม่สามารถมาเปิดได้หรอ
ไปอยู่ไหนเพื่อน
ต้องไปถามต้องไปลองมาถุมสุ่มถามประชาชนรัฐไหมว่ารู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของผับ
ยังไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เห็นหน้าแก
เอาจริงๆมัน
อยู่มานานแล้วนะ
มันไม่ได้เปิดวันเดียวกับเขานะเอาตรงๆ
ไปตามให้เจอ
เราก็แบบมาสร้างสีสันให้
ไม่ได้วันพฤหัสถ้าเราไปเปิดวันพฤหัสคุณจะไม่ว่าเลย
ตลอด
หรือว่ารอบหน้าเราจะเปิดพฤหัส
หนูใจเย็นๆหนู
เปใจเย็นเป
ไม่รอบหน้านะ รอบหน้านะเปิดเปิดวันพฤหัสเลย
เออกูเปิดวันพฤหัสแล้วเปิดอีกที่นึงด้วย
สู้เลย
เอาดิ
เอาดิเอาเอา
พฤหัสเรามี story ค่ะพฤหัสเรามี story
วันพฤหัสหน้า
เรามีตีค่ะ
พฤหัสหน้า
เปิดจริง
แล้วก็เปิดแข่งกัน
ก็เปิดแข่งไปเลยก็รู้ไปเลย
ก็ผับเราทำ section เกินอ่ะทำไงอ่ะ
เขาเต้นนะครับวัยรุ่นอเมริกาเขาไม่ทำ
ต้องไปจัดที่เกาะปะเนี่ยผับเราเนี่ย
ไม่เปิดตรงนั้นแหละ section เงินว่าช่างมัน
มีเด็กเอ็นด้วยเอาดิ
แล้วก็แบบเปิดวัน
คือมันมุ่งจัดแล้ว
ตรงกับวันเขาอ่ะ
มุ่งจัดเลย
เป็นว่านั่นแหละเดี๋ยวรอสภามาคุยว่ายังไงความผิดใครถ้าความผิดสภาก็โทษสภาจบเพราะมันไม่ใช่ความผิดเราเพราะว่ายูนะเช็คทุกคนเช็คหมดตลอด
ใช่แล้วเราก็มาเปิดของเราดีๆอยู่ๆมาบุกเราแล้วทำให้เสียบรรยากาศหมดน่ะ
เนี่ยเอาเอาตรงๆถ้าเขาไม่ได้
ถ้าเขาไม่ได้มาล่อซื้อเรื่องเด็กเอ็นมันก็ไม่เกิดหรอกถูกป่ะ
ให้
เพราะปกติเราก็ร้องแต่เพลง
เขาเรียกว่าอะไรถ้าเขาจะทำให้เราเสียตรงนี้คือเรามาหารายได้ด้วยเนาะเขาก็ต้องจ่ายมาในส่วนที่เราเสียเหมือนกัน
จริงๆอันนี้เรื่อง
เสียโอกาส
ล้านสองล้าน
เราเรียกสิ่งนี้ว่าค่าเสียโอกาส
แค่ห้าแสนเองเนี่ย
เอองั้นเราก็ไม่ยอมเราเอาเลย
ดูดูคนอื่นเขาเสียเวลาเนี่ย
คนที่เขามาเขาก็เต็มใจจ่าย
คนที่เขามา
ใช่เขาคือเขา
เขาก็อยากฟังดนตรีสด
อะ
เราไม่ได้ไปบังคับเขานะเขาเต็มใจจ่ายเอง
มาแล้วมามามา
โอเคครับสภามาแล้วทีนี้นะครับตัวกฎในประเทศไม่ได้เขียนจริงครับอันนี้ทางสภาขอเป็นรับผิดนะครับเพราะหนึ่งคือทางเจ้าของผับได้ส่งข้อมูลหรือการกดการใช้ผับมาแล้วเนาะแต่ทีเนี้ยครับมันเป็นการตกหล่นของการเขียนกฎเข้าไปนะครับอันนี้ทางสภาขอยอมรับผิดนะครับเป็นฝ่ายผิดเนาะส่วนตรงนี้ผมจะขอเป็นการเตือนไว้ก่อนว่าถ้าจะมีการใช้ให้มาแจ้งที่ทางสภาโดยตรงนะครับ
อันนี้ถามเขาได้ไหมว่าเป็นเจ้าของ
โอเคทั้งคู่ไหมครับ
โอเคโอเคค่ะ
งานก็โอเคค่ะอย่างน้อย ตรงนี้มันก็เสียเวลากันมาสักพักใหญ่เนาะคะในเรื่องของการหารายได้ด้วยเพราะว่ามาทำกันแบบขำๆไม่ได้มีเด็กเอ็น
อืมโอเค
พอจะมีอะไรชดเชยได้ไหมคะณตรงนี้
แล้วมาทำให้เสียบรรยากาศหมดเลยค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าแบบว่ามันเกิดบรรยากาศตรงนี้ไปแล้ว คนที่เขามาอยู่ตรงนี้เขาคงไม่ไม่ได้สนุกด้วยแล้วอะค่ะ
แล้วมาบอกว่าพวกผมเป็นเด็กเอ็นนะครับพวกผมไม่ใช่ครับ
พวกผมบริสุทธิ์นะครับ
สุดท้ายแล้วถ้าไม่มาล่อซื้อเรื่องก็ไม่เกิด
จริงครับ
นี่ดูหมิ่นพวกผมนะเข้าข่ายดูหมิ่นนะครับ
ทางที่เขาร้องเพลงเต้นกันอยู่เฉยๆก็มาล่อซื้อเด็กเอ็นอะไรก็ไม่รู้
หมด
จริงครับหม่ำเท่งโหน่ง
เขาเขาดูหมิ่นพวกผมอะครับ ผมไม่ใช่
ดูหน้าตาพวกผมด้วยครับจะให้ไปเป็นเด็กเอ็น
นี่ก็คือตั้งใจจะมาแบบให้เอาผิดกันเลยใช่ไหมครับ
น้องยิ้มก่อน สาม เอ็ม เดี๋ยวน้องคืน
ได้
ไม่ตักเตือน
ถ้าเป็นกรณีผมจ่ายให้ สาม เอ็ม โอเคไหมครับ
เป็นกรณีละ สาม เอ็ม ได้ไหมคะ กรณีที่มาเหมือนสภาตกหล่นตกหล่นเองตกหล่นเองก็เดี๋ยวทางนี้จะรับไว้ สาม เอ็ม ค่ะ แล้วก็ในหมิ่นประมาทก็อาจจะต้องไปคุยกับคนฝั่งตรงนู้นค่ะ อีกคนคนละกรณีนะคะ
ผม
แบบว่าก็ต้องมีค่าแบบว่าเสียค่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นหมิ่นประมาทด้วยค่ะ
โอเคครับ
จะยอมไหม
สาม
หรือจะงัด
สามหกเก้า
หม่ำเท่งโหน่งแปะครับ
สามเก้าหกสามเก้าหก
สามสามหกสองนะครับ
หม่ำเท่งโหน่งแปะสี่คนครับ
ฮัลโหลเจ๊
ว่าไงครับเจ๊
อ่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะสภาอ่าสภาคะถ้าสมมติผับอีกที่หนึ่งถ้าหนูไปทำแค่เปิด
ว่าไง
เปิดแบบว่าเปิดดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมแบบว่าไม่ต้องมีการค่าเสียค่าบริการหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ได้ครับมันไม่ได้มีค่าบริการเด็กเอ็นนี่
ใช่ค่ะแค่แบบว่ามีแค่ดนตรีสด
ไม่เขาหมายเขาหมายถึงในกรณีเสียเสียค่าค่านี่ให้ให้ให้ทางสภาเจ๊ไม่ได้เกี่ยวกับเด็กเอ็น
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็
ต้องต้องถามสภานะต้องถามสภาอีกทีนึงเพราะว่าเขาเปิดเป็นผับร้องเพลงมันก็ต้องอยู่ที่สภาว่าเขาจะจัดการยังไง
คุยกับสภา ใช่
เก้าหก
โหลเจ๊ดูหมิ่นพวกผมอะ
ใช่ครับซอ
เหรอคะ
ลองลองมองอีกมุมหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าพวกผมไม่ใช่พวกผมแล้วเป็นคนอื่นที่เป็นเด็กเอ็นจริงๆอ่ะแล้วเขาทำอะไรแบบนั้นที่คุณต้องการอ่ะ คุณก็คงจะพอใจครับ ไม่ใช่แบบนี้ครับ
สูญเสียความรู้สึกครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้เรา
เจ๊ไม่ใช่เจ้าของผับเหรอคะ
ตอนนี้เราเราเคลียร์ของเรา
อ้าว
แล้วเจ๊ใช่ไหมอะครับ
แล้วเจ๊
เจ๊ใช่เจ้าของผับเหรอครับ
เราถาม
ทะเบียนราษฎร์เขาก็แจ้งแล้วนี่คะว่า
ไม่ไม่ไม่แต่แต่พวกผมไม่ใช่เด็กเอ็นครับ
เจ้าของผับกับคนเช่ามันต่างกันนะครับ
ก็ ก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันความผิดพวกผมเหรอที่พวกผมไม่รู้ว่าแล้วผมพูดไปผมผิดเหรอ
เราถามแยก
ใช่ครับ
ก็ไม่ผิดค่ะ
อ่ะก็ไม่ผิดแล้วคุณ
เจ๊มาดู
ก็ไม่ได้เอาเรื่องนะคะ
คุณจะมาตอน
ไม่ไม่มีประมาท
พูดตอนที่สภามาพูดแล้ว
ใช่ครับ
ก็
ทางทะเบียนราษฎร์เขาก็จ่ายให้พวกคุณ
ถูกต้องหรือเปล่า
เขา
แล้วถูกไหม
ไม่แน่ใจ
ยังครับยังครับยังไม่ได้เลยครับ
แต่พยายามบอกว่าให้ผมคุยโดยตรงกับเจ๊อะครับ เจ๊ยังไงครับ
รอรอถาม
ครับ
คุยกับ
เจ๊
เจ๊ได้ยินไหมครับเจ๊
เจ๊จะงัดเขาเรื่อง
เจ๊เจ๊จะงัดก็ได้นะเจ๊
เจ๊มีหลักฐาน
มามามา
เป็นบอดี้การ์ดให้เหรอ
อ่ะหลักฐานนะครับ
เอ่อทางของฝั่ง Baby B ควรจะถือเงินใครครับ
ปิ่นปิ่นมาเอาปิ่นมา
อ่าไอดีสองเจ็ดเก้าเก้าครับ
ซื้อไปเลยผับ
สองเจ็ด
ยิวยิวยิวตรงชายหาดอะ
ซื้อไว้ทำกิจการของเรา
อันนี้มีเจ้าของแค่ผับเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับที่ขึ้นตรงกับทางประเทศ ต้องพูดก่อนนะว่าขึ้นตรงกับทางประเทศจะมีแค่
อืมแต่ผับอื่นก็คืออยากเปิดหรือทำอะไรก็ปกติใช่ไหมคะ
มีแค่ผับเดียว ถ้าไม่มีคนมาแจ้งนะครับ ก็จะทางสภาจะไม่ลงมาเนาะต้องพูดอย่างนี้ก่อนในกรณีนี้
แจ้งในเรื่องอะไรเหรอคะ เพราะว่าตามที่เขียนมันแค่เฉพาะตรงนี้หรือเปล่า
อืมนะครับ ถ้าใช้เอาผมพูดตรงๆว่าถ้าใช้เป็นตัวผับของทางอันนี้เนาะตรงนี้ดีกว่า
ขอ confirm อีกทีได้ไหมคะว่าแค่ที่นี้ที่เดียวเท่านั้นผับริมทะเลหรือว่าสมมุติว่าเป็นบ้านไมเคิลหรือบ้านอื่นๆ ถ้าสมมุติว่าเราจัดเป็นแบบปาร์ตี้ส่วนตัวเนี่ย ก็คือจะไม่มีการ
เออผม
ต้องแจ้งใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
อยากให้อย่างนี้ดีกว่าว่าใช้คำหลีกเลี่ยงดีกว่าเนาะว่า เป็นการปาร์ตี้อย่างนี้ดีกว่าครับ ใช้เป็นคำที่หลีกเลี่ยงดีกว่า
บ้านปู
โอเค ก็คือ feel ว่าเราจัด private party อย่างนี้เราก็ไม่ต้องเสีย เราไม่ต้องแจ้งใช่ไหมคะ อย่างนี้
ครับ
โอเคค่ะ
อ่ะอีกฝั่งหนึ่งไอ้นี่แหละครับ
ผมหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ
งั้นพฤหัส
หม่ำเท่งโหน่งแปะครับ
หน้าเราจัดปาร์ตี้ป่ะเพื่อนพฤหัสหน้าจัดปาร์ตี้ป่ะ
โอเค let's say ว่าเราจัดปาร์ตี้
มันต้องจัดทุกอาทิตย์อยู่
แต่ว่าเรามีตีใช่ไหมเราก็อีกอีกพฤหัส
เตรียมโปรโมทเลยเตรียมโปรโมทเลย
เกลเธอเขาเราแค่ทำก็พอไม่ต้องไปพูดประชดนะ
เปิดกระซิบนะ เปิดกระซิบ
แค่ทำ
เปิดกระซิบพอ
ไม่ต้องอะไรนะ แค่ทำ
เลิกเลยใช่ไหมเราไปที่อื่น
เลิกเลยยกเลิกเลยโพสต์ขอโทษแบบผู้เข้าร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยก็พอละจบ
ออมลีเด็กหญิงเมียทำไมเพิ่งมาตอนนี้คะ
อยู่เฉยๆไม่ชอบชอบมาจ่ายตังค์
โอ้เสียลมหมดเลยไอ้เจนี่
ยี่สิบห้าได้ไหมอะเพื่อนยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เราไม่ว่างสักวันเลยนะว่างแค่
มาไปคันนี้เลย
ไม่ว่าง
งั้นรอ
ไม่อยู่
ต้องรอหลัง meeting เลยถ้างั้นหลัง
เพื่อนดุ้มมาดุ้มกันดุ้มกัน
ไหนอยู่ไหน
กลับแลนด์ใช่ไหมคะ
กลับแลนด์ค่ะ ขอบคุณ
โอเคโอเค
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ งานเลิกแล้ว
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ
ไว้โอกาสหน้า
รอ
ไว้ไว้
รอติดตามนะคะ
วันหน้านะคะ เดี๋ยวจะเปิดใหม่ค่ะ
ไม่
ผมเสื้อด
ว่าว่าไง อะไรเป็นทะเบียนราษฎร์
เออพี่ไม่ได้
จ่ายตังค์ถ้าจ่ายตังค์กับสภามันเป็นผู้เช่านะเจ้มันไม่ใช่เจ้าของนะเจ้
รู้ยังไม่จบเลย
เราคนละเท่าไหร่เดี๋ยวเพื่อน
ไอ้ทามมารับหน่อย
รู้ยังไม่จบเลย
ไปเถอะเราไปเถอะ
อ๋อเขาเราแค่ไม่เคลียร์
ครับราตรีสวัสดิ์ครับผม
ไปขึ้นมาดิไป
ปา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 
สบายกันนะครับ
มาอุ้มกันขึ้นมา
แล้วคือจริงเขาก็ไม่ผิดหรอกมันตกตรงที่ว่าคือทางประเทศไม่ได้เพิ่มกฎพื้นที่ร้านเข้าไปเข้าใจปะ
ถูก
คือเขาก็ไม่รู้เราก็แบบเราก็นึกว่าทางประเทศอะเพิ่มให้แล้วเข้าใจปะ
พี่ยองพี่ยองมา
เออแต่เรื่องเนี้ยทะเบียนราษฎร์เขารับจบเป็นคนจ่ายให้
เมื่อกี้
เพราะเราจ่ายเขา
เมื่อกี้พวกเองไม่อยู่
เขากินกับเรามา
พี่พูดกับคนหัวเขียวว่า
สามสามหกสอง
แบบว่าถ้าจะไม่อยากให้ใช้อะก็พูดดีๆกันก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องไล่กันขนาดนั้น แล้วก็พี่ก็บอกประมาณว่าระวังคำพูดตัวเองมันจะเฉือนคอตัวเองนะคะเขาก็ขำใส่พี่
ขึ้นมา
เนี่ยเดี๋ยววันพฤหัสเราก็จัดทุกอาทิตย์
แล้วดูใส่ปีกอะไรมาเหมือนเราด้วย
สามแสนห้า
ตอนแรกอะตอนแรกนึกว่าพี่จินเลยก็บอกว่าอยู่พี่จินมาแต่งตัวอะไรวะ
ทำไมมันแต่งโป๊ขนาดนั้นน่ะ
ไม่เกณฑ์จำได้นะที่แรกอะเขาใส่ชุดอื่นเขาใส่ชุดเดทธรรมดา
จัดปาร์ตี้
เขาก็ออกไปเปลี่ยนชุดมาใหม่
ปาร์ตี้รับเบบี้บีพฤหัส
มันไส้มันว่าอยากตบ
ใจเย็นนะไอเกลอยู่นี่อยู่
แต่มันก็ตลกนะเว้ยที่แบบว่าเราแบบเราไม่ได้คิดที่จะทำอย่างนั้นแล้วเขาก็มาขอซื้ออ่ะ
เขาก็น่าจะได้ยินนะบีก็ตะโกนอยู่ว่าไม่ขายบริการเนี่ย
เอางี้
จะไปกดเอานะ
ก็เดี๋ยววัดกันศักยภาพใครมันจะถึงกว่ากันแค่นั้นเองจบ
เขาแบบว่า
เด็ก
ไปหาทำที่อื่นเนาะอะไรเงี้ย
ไม่ก็ถึงบอกนี่ไงซื้ออีกที่หนึ่งที่เราไปอะตรงไอ้ทะเลทรายชายหาด
ไม่ต้องซื้อหรอกเราไม่ได้ขายอันนี้ไงขายบริการ
วิเราไปเปลี่ยนชุดกันเดียวอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเจ๋ง
ที่ที่เขาซื้อเพราะว่าเขาไปขายบริการแล้วไม่มีใครไปเปลี่ยนชุดเอแมปขึ้นมาไปไปไปเปลี่ยนชุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ดูดิ
แป๊บหนึ่งนะคะน้องเฟย์พี่ยืนคูดาวอยู่หน้าแลนส้ม
เด็ก
แล้วเราจะลงยังไง
ได้ค่าเสียเวลามาสามล้าน
นั่นดิ ทำไงดีอ่ะเฮ้ยถอยหลังก็ได้ตังค์
หักเงินหักเงินสองแสนเข้า
อยู่ๆก็ได้ตังค์
แก๊งได้
อีกก็ได้เงินปะ
แล้วปิ่นเพราะปิ่นเสียคอร้องเพลงขาก็เดินไม่ได้ต้องมันอันนี้
เราไม่เราคือตอนแรกพี่กำลังจะมาร้องร้องแทนปิ่นแต่คือ
ไม่เป็นไรพี่จินวันหน้ายังมีฮัลโหลเพื่อนขึ้น
ไปเปลี่ยนชุดกัน
ขึ้นรถเปลี่ยนชุดเร็วเพื่อนเพื่อนขึ้นรถเปลี่ยนชุด
ไปไหนคะหนูไปไหน
เปลี่ยนชุด
หนูไปไกลค่ะหนูจะไป
แบ่งมาค่ะเพื่อนเอากูตาย
ไปส่งแล้ว
หนูตายไม่ได้กินข้าว
ชุบแล้วชุบแล้ว มีมีข้าวไหมมีข้าวนอกแลนเปล่า
มันจะมี
มีไหมไม่มีบีให้
มีมีมี
ว่าจะไปเปลี่ยนชุด
โอเคน้อง
ไปนั่งปะเขาไปหมดแล้วปะ
เออปล่อยเปิด X กด X ได้ไหม